อ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอของในวันนี้เนาะเราก็จะมาแจกเทคนิควิธีการเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดของในตัวแพลตฟอร์มใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวเผื่อใครที่เข้ามารับชมกันแล้วเกิดสนใจสามารถที่จะมาดูแล้วก็ทำตามกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยก่อนอื่นเลยก็ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม เดี๋ยวจะมีของเว็บไซต์มาให้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานตามๆกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะหากได้เข้ามากันได้แล้วในตัวของเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกก็สำหรับใครที่จะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกกันแล้วไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครที่อยู่ตรงด้านล่างนี้ไปได้เลย อ่ะได้กดสมัครกันมาได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครเนาะเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กันเลยให้กับเรา สามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้แล้วในหน้าต่างการสมัคร สามารถที่จะสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านบนนี้กันได้ด้วยหากว่าเราสะดวกที่สมัครยังไงเดี๋ยวสมัครไปปกติแล้วก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลตามนี้กันไปได้เลยเนาะที่เขาได้กำหนดเอาไว้ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลจริงๆของเรากันก็ได้เนาะกรอกตามที่เราคิดขึ้นมาได้เลยเพื่อเอ่อเพื่อให้เป็นการสะดวกกับเราเนาะหรือใครที่สมัครกันไปแล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นจะเลยให้เราได้เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม ที่ตรงเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการให้กับเราสามารถเตรียมมาเลือกใช้งานทำการตามกันไปได้ แล้วก็จะมียอดเงินอยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยให้กับเราสามารถที่จะมาไว้ใช้งานในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะและถ้าหากเกิดใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงิน สามารถที่จะกดเข้าไปกันก่อนได้ที่หน้าต่างการเติมเงินอ่ะก็กดเข้าไปกันเนาะที่หน้าต่างการเติมเงินเลยมันจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้ แล้วในหน้าต่างการเติมเงินสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางเพื่อให้เขามีช่องทางที่มาเป็นแบบนี้กับเราได้เลือกเติมเงินกันได้ด้วยทั้งสี่ช่องทางกันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet หรือว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซี Perfect Money เราสามารถที่จะเลือกกันได้เลยที่ช่องทางตรงนั้นนี้หากเราสะดวกช่องทางไหนก็เลือกกันไปได้แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้เลยเนาะหรือถ้าหากเราได้เข้ามาเติมเงินไปแล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วพอเราก็สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้เลย อ่ะเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ทีนี้เราก็มาทำการเลือกที่ตรงหมวดหมู่และบริการตามที่เราต้องการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นจะเลยให้เราได้มาเลือกที่ตรงหมวดหมู่ที่เราต้องการกันก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดวิวในตัวของไลฟ์สดเนาะยอดใจสดจะอยู่แถวๆนี้กันเลยเราจะขอเราไปแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไปพอแล้วกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่มาแล้วกันต่อที่ตัวของบริการ บริการจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เราจะขอรับบริการแบบแรกนี้เลยก็ให้ได้กดคลิกเข้าไปเลย แล้วพอเลือกกันได้แล้วก็ในตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วแบบนี้ ทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมาที่ตัวของไลฟ์สด TikTok ของเราเองเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ แต่ที่จะอีกหนึ่งตัวไลฟ์สดเรากันมาได้แล้วทีนี้ก็ให้ลิงก์มาวาง และพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป อ่ะแล้วพอได้ใส่ทางลิงก์ก็จะมาได้แล้วประมาณแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดส่งซื้อตรงด้านล่างนี้ไปได้เลย อ่าแล้วพอได้ส่งซื้อกันได้แล้วประมาณนี้นะคะส่งไปเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้เนาะพอได้ขึ้นมาแจ้งบอกกันว่าได้รับคำสั่งซื้อคนแล้วก็ถือว่าสั่งซื้อกันไปเสร็จสิ้นแล้วเนาะและหลังจากที่พอเราสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วเราสามารถที่จะกดเข้าไปเช็คดูออเดอร์ของเรากันได้ด้วยหากว่าเราได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเพื่อที่จะเข้ามาช่วยดูกันว่าออเดอร์เดิมซื้อกันไปแล้วจะเป็นยังไงหรือว่าขัดข้องยังไงไหม อ่าก็เข้ามาดูกันได้เป็นแบบนี้กันเลยเนาะอย่างออเดอร์ทำการเป็นเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งบอกนะว่าเราดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอไปก่อนนะสักครู่ไม่ต้องมาแชร์ร้อนและถ้าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปแล้วออเดอร์ได้เข้ามาเช็คดูแล้วอาจจะขึ้นมาว่ามีการยกเลิกหรือว่ามีการขัดข้องเราก็ยังสามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนของข้อตรงด้านนี้กันได้ที่คำว่าตั๋วในตรงเว็บไซต์ถ้าไม่ใช่กดย้อนเนาะก็คือการกดเข้ามาเนาะหน้าต่างของตั๋วตรงด้านนี้นะจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้กันเลยให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการพิมพ์หัวข้อที่เราเกิดปัญหาและก็พิมพ์ข้อความที่เราอยากจะแก้ปัญหาแล้วว่าติดต่อสอบถามแล้วพอได้พิมพ์ไปเสร็จแล้วทีนี้ให้กดส่งตั๋วที่คำตรงด้านล่างนี้เนาะตอนนี้ง่ายก็จะเป็นการได้ส่งได้กันในการแจ้งปัญหาแอดมินกันได้แบบง่ายกันได้แล้วหากว่าเราเกิดมีปัญหาแล้วว่าเกิดเข้ายังไงแบบไหนและถ้าเกิดใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการต่อซื้ออะไรกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาขัดข้องยังไงแต่ได้ทำตามกันไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกเราอาจจะอยากดูยอดกันแล้วก็ลองกดกลับมาดูในส่วนของไลฟ์สดตัวเองกันเลยก็ได้นะว่าคนดูกำลังการเพิ่มขึ้นมาอยู่หรือเปล่าว่าเป็นยังไง อ่าก็เหมือนกับว่าของเริ่มในส่งไลฟ์สดเนาะก็ตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็จำเมื่อกี้กันเลยที่เราได้สั่งซื้อกันไปหนึ่งร้อยเนาะของเดิมเขาก็จะมีประมาณอยู่ที่ห้าหรือสิบที่แหละเนาะที่เราก่อนที่เราจะสั่งซื้อแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบหกก็ขึ้นมาเรื่อยๆประมาณแบบนี้กันแล้วเนาะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ยอดคนดูสตรีมและเธอก็ได้ทำการขึ้นมาเป็นประมาณนี้กันแล้วนะเพื่อสำหรับใครที่อยากจะเข้ารับชมกันแล้วเกิดสนใจก็ยังให้ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ได้แปลให้ เพื่อได้สามารถที่มาทำการแล้วก็ใช้งานทำตามมันได้แบบไปง่ายกันได้เนาะเผื่อใครสนใจก็ลองเข้ามากันได้เลยกับเพจของเว็บไซต์ เอช วัน ดอท คอม หรือใครที่เข้ามาทำการตามไปแล้วรับชมจนถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะใครที่รับชมจนถึงตอนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ